โอ้ อะไรครับเนี่ย อ่าเจ้าเกียรติสิ สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับอือหือ สองคันเลยครับทีนี้ งานเข้าแล้ว ทำไงอ่ะ โอ้โหครึ่งคันเลยครับ ไปไม่ได้ครับ ไปไม่ได้เลยแบบนี้ แย่เลย หึ
ไม่แท็กหลุดด้วยแซมเนี่ย
ฮะ
แท็กมันหลุดได้เนี่ย
ใครบอกว่าแท็กหลุด
เอ้าคันนั้น
ใส่ นี่นะแท็กหลุด
เออคันนั้นอ่ะ
ใส่ อ๋อคันนั้นแท็กหลุด
อ่าไปดูอ่ะดูใกล้
อู้ งานเข้าเลย แท็กหลุดแบบนี้จะเอาเข้ายังไงล่ะ โอ้ อุ้ยสวัสดีจ้า โอ้ย ใครปล่อยสาวมาไว้แถวนี้เนี่ยโอ้ยบ่ฮ้อนบ่กินเลยครับ อู้สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วโอ้ยรถจมที่ไหนเจอแต่เสียวุฒิที่นั่นแหละ โอ้โหแท็กหลุดทุกคน ไปยังไงล่ะทีนี้ แย่เลยครับ จะใส่ยังไงล่ะ หึ รถก็จมแท็กก็หลุดครับ แย่เลยแบบนี้ คันเดิมครับ จะเอายังไงต่อ จะขึ้นยังไงเนี่ย จะเอาเข้ายังไงเนี่ย
ไปไปช่วยเขาขับไป
เอา ตอนนี้ก็กำลังช่วยตัวเองอยู่ครับ ช่วยตัวเองอยู่
มาตั้งแต่ เช้าเลยมั้ง แต่ยังไม่จมมั้งนี่ ฮะใช่ใช่เลยผมมาตั้งแต่ตีสี่ อ่า
เดี๋ยวมาดูหน่อย ใส่ยังไง ร้อนมากครับ แกกำลังจะงัดแท็กครับ
เดี๋ยวจะไปใกล้ไหน
โอ้ใส่ยากขนาดเฮ็ดจังไดเนี่ย ตัวก็บิดไม่ได้แล้วจะใส่แท็กยังไงเนี่ย ลำบากเหมือนกันครับ ตายแล้ว ไปเบิ่งทาง โอ้โหดูครับต้องก้มมาดูอย่างนี้เลยนะ มองไม่เห็นครับแบบนี้ อยู่ใกล้เกินครับ ก็เราจะอยู่ห่างๆหน่อย
มีความเป็นยังไง มีความเป็นยังไง ไม่ ไม่จะใส่แค่เดียวเนี่ย
อืม โอ้โหไม่ได้หรอกทุกคนแบบนี้ครับ จะมาดึงกันนะครับสองคันนี้ คันนู้นติดกับจะมาดึงคันนี้ จะมาดึงคันนี้ครับแต่ ก็จมเหมือนกันครับ อยู่กับงานลอกคลองครับ ดูซานครับ สองคันเลยเป็นพี่น้องกันครับเจ้านี้ โอ้โห งัดไม่ไปเลยครับ งัดไม่ไปนะ ดูครับ ไม่มีการตอบสนองใดๆเลยนะ เฉยๆครับ ไม่ได้หรอกครับ อือหือ เจมิมจะเอาขึ้นยังไงอ่ะ
ลำบากครับลำบาก
ลำบากแบบนี้ลำบากครับเจมิมว่าครับ ลำบากเลย
โซ่ตกโซ่ตก
งานเข้าเลยครับแบบนี้
ขนาดใส่บนบกยังยากเลยเอ้า
เออ
มาไง
<laughs> เอา ตีดแล้ว อันนี้แกทำอะไร เพิ่นจะเฮ็ดจังใดเนี่ย ไม่ขยับครับ
เนี่ย เนี่ย
อืม
อะไรสามมาดึงหน่อย
อะไรครับ
อะไรสามมาดึงหน่อย
ไปสาม โอ้โหกำลังมันเหลือไอ้ เนี่ย รถแรงนะ
ไหนเฮียโดนดูดมาเหรอ
ไอ้มันดูดิมันลอยไหมเลย้
โอ มดแดงอะไรจะไหม้ขนาดนั้น
เอารถจอดไหนอ่ะ ฮะ รถจอดไหนอันนี้นี่
อือหือเอา ไม่เข้าครับ
มันง่ายกว่าเลย
เนี่ยจอดตรงไหน
มาไวเหมือนกันเลย
ได้ลง
รถดำกันละเด้ง เร็ว ที่เจอ เราก็ดู
ทำยังไง
มาออโตเจอพอดี
นะครับ
จริงๆเนี่ยเนี่ยมาแล้ว
อ๋อมาแล้วครับ มาแล้วตาต้มลายมาช่วยชีวิตแล้ว
แบบนี้ยากเลยครับ
แซม
ฮะ
มึงเห็นว่าน่ะ
เห็น เสร็จตินมาแล้วครับ เดี๋ยวซูมไป โอ้ ชัดแจ๋ว มาถึงแล้ว มาช่วยชีวิตแล้ว โอ้ โห
ให้ตกอ่ะ
งานหยาบงานหยาบ ทำไมไม่ไปช่วยเขาขับล่ะคะ
ก็ไม่ให้ขับ
โอ้
ถ้าให้หนูขับขึ้นแล้วเนี่ย
อะไรนะ
ถ้าให้หนูขับขึ้นแล้ว
ให้หนูขับขึ้นแล้วเหรอ กินขนมอีกแล้ว ทูนินครับ เอ้า ไม่ได้ครับใส่ไม่ได้ครับ อยู่ท่าเดิมครับ อ่ะนี่ครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ